สวัสดีครับ ถึงแม้ว่ารูเบน อมารินในเกมล่าสุดจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชลซีไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งก็ตามนะครับ แต่ว่าเรทอัตราต่อรองกุนซือที่จะโดนปลดนี่แหมรูเบน อมารินยังคงเป็นตัวเต็งนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เต็งหนึ่งครับ เป็นเต็งสอง โดยเต็งหนึ่งนี่เป็นทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์ครับผู้จัดการทีมของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ หลังจากที่คริสตัลพาเลสนี่แหมยังคงพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องครับ เกมล่าสุดนี้ก็แพ้กับทางด้านคริสตัลพาเลสเป็น หนึ่ง ประตูต่อ สอง คาบ้านนะครับ ผลงานไม่ดีเลยครับสำหรับทางด้านเวสต์แฮมครับ โดยอัตรากุนซือนะครับ คนต่อไปที่จะตกงานในศึกพรีเมียร์ลีกนี่ก็เป็นเต็งหนึ่งก็คือทางด้านเกรแฮมพอตเตอร์นี่แหละครับของเวสต์แฮมอยู่ที่ หนึ่งต่อห้า แหมไม่ไม่น่ารอดแล้วครับ รูเบน อมารินครับอยู่ที่ แปดต่อหนึ่ง วิกเตอร์เปเรราครับของวูฟแฮมตันอยู่ที่ สิบสองต่อหนึ่ง อูไนเอเมรี่ครับของแอสตันวิลล่าอยู่ที่ ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง ดูแล้วคือรูเบน อมารินยังไม่น่าจะโดนปลดนะครับ ยังคงยืนกรานยืนยันนะครับว่ายังไงบอร์ดบริหารนี่ก็คงจะไม่มีการที่จะปลดทางด้านรูเบน อมารินออกจากทีม อย่างน้อยก็ในปีนี้แหละนะครับ ปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ อาจจะนู่นนะครับ รอไปจนกระทั่งถึงช่วงเดือนมีนาเมษานะครับนี่ในแนวความคิดของอาจารย์นะครับ ส่วนไอ้ข่าวที่ออกมาก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วคิดว่าเซอร์จิมนี่ยังไม่ปลดทางด้านรูเบน อมารินง่ายๆหรอกครับ ก็สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับทางฝั่งของทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูชื่อดังดีก็ได้ออกมาบอกนะครับว่า ไม่มีทางครับที่ทางด้านรูเบน อมารินจะโดนแทนที่ในช่วงนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชลซีไปได้ เพราะฉะนั้น pressure น้อยลงสำหรับทางด้านรูเบน อมารินหลังจากเจอสัปดาห์ที่ค่อนข้างจะซับซ้อนวุ่นวายครับ ก็มีข่าวโหพายุบุกกระหน่ำเลยสำหรับทางด้านรูเบน อมารินนะครับบ้านเราก็พายุเข้านะครับรูเบน อมารินนี่พายุหนักกว่าบ้านเราอีกอะ เซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยเขาไปอยู่ที่คาริงตันนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบ เขาต้องการที่อยากจะแสดงความเข้าใจนะครับ ต้องการที่อยากจะรู้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงไปอยู่ที่สแตนนะครับในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แล้วก็อยู่ที่สแตนในเกมที่พบกับทางด้านเชลซี เขาต้องการที่จะ make sure นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง จากที่ผมได้รับการบอกกล่าวเซอร์จิม แรดคลิฟก็จะมีการพบปะอีกครั้งหนึ่งนะครับในสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับเซอร์จิมเนี่ยจะมีการพูดคุยกับฝั่งของทางด้านรูเบน อมารินอย่างต่อเนื่องครับ เขานี่จะมีการตรวจสอบทุกสิ่งทุกอย่างครับ เขาต้องการที่อยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นรูเบน อมารินได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเซอร์จิม แรดคลิฟ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยมีการติดต่อไปหาโค้ชคนใดทั้งสิ้น ไม่เคยมีการเจรจาไม่มีสนทนาอะไรกับผู้จัดการทีมคนไหนทั้งสิ้น พวกเขายังคงเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวของรูเบน อมาริน เพราะฉะนั้นรูเบน อมรินอันนี้สบายใจได้นะครับอนาคตของเขาเกมต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนครับพบกับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดในศึกพรีเมียร์ลีก นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ปล่อยยืมตัวไปในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ดูเหมือนว่าคนที่ทำผลงานได้อย่างร้อนแรงมากที่สุดในเวลานี้คงจะไม่มีใครเกินหน้าเกินตามาคัสแรชฟอร์ดครับนักเตะที่ย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาหลังจากที่แหมสร้างความเหลือเชื่อนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ ยิงสองประตูนะครับให้ทีมนี่เอาชนะนิวคาสเซิลไปได้นะครับแล้วก็ได้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยแหละสำหรับทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ลูกยิงลูกที่สองนี่แหมยิ่งกว่า missile ติดเทอร์โบอีกครับ เกมล่าสุดทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดก็ทำได้อีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับในเกมที่บาร์เซโลนาเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ครับ ลงมาเล่นเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็สามารถที่จ่ายให้กับทางด้านแดนนี่อัลโมนี่ทำประตูได้โหวิ่งแบบกระชากกองหลังฝั่งตรงกันข้ามสักกระจุยเลยนะครับหนีกับดักล้ำหน้านะครับแล้วก็ลากไปถึงสุดเส้นหลังนะครับแล้วก็ปาดเข้ามาครับบริเวณตรงกรอบเขตโทษครับแล้วก็เป็นทางด้านแดนนี่อัลโมครับเป็นคนยิงเข้าไปแฟนบอลนี่โหเชียร์มาคัสแรชฟอร์ดเยอะมากๆนะครับแล้ว ขยันนะนะครับไม่เหมือนกับอยู่แมนยูเลยมันเป็นอะไรของมันเนี่ยนะครับวิ่งขึ้นลงช่วยเหลือทีมตลอดนะครับลงไปช่วยเกมรับด้วยมีโอกาสที่จะยิงประตูเองอีกต่างหากนะสำหรับทางด้านมาคัสแรชฟอร์ดครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าฮันซี่ฟลิกนี่ลงโทษมาคัสแรชฟอร์ดนี่มามาประชุมทีมสายอ่ะนะครับฮันซี่ฟลิกนี่รับไม่ได้นี่ยังดีนะนะครับยังให้โอกาสมาคัสแรชฟอร์ดนี่ลงสนามนี่ปกติแล้วนี่จะไม่ให้ลงสนามเป็นตัวสำรองด้วยครับแม้แต่ว่าฟอร์มอย่างนี้นี่ ฮันซี่ฟลิกบอกโหคิดถูกจริงๆเลยนะครับที่ไปดึงมาคัสแรชฟอร์ดมาเนี่ย ผลงานของเขาเนี่ยผ่านบอลถูกต้องแม่นยำถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วตามรายงานข่าวจากทางด้านเดอะซันบอกว่าเอ๊ะมีเงื่อนไขที่แมนยูจะดึงมาคัสแรชฟอร์ดกลับมาไหมครับเขาบอกนะครับว่าไม่มีนะนะครับในเงื่อนไขที่เขียนไปอยู่กับบาร์เซโลนารูปแบบของการยืมตัวนี่มาคัสแรชฟอร์ดไม่สามารถที่ถูกเรียกตัวกลับไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถึงแม้ว่าเดอะซันนี่ก็ยังไม่กล้าฟันธงนะครับแต่ว่าเขาก็บอกนะครับว่ามันน่าจะเป็นเช่นนั้นครับคือเขียนหรือไม่เขียนนี่ยังไงฝั่งของรูเบนอามารินเนี่ยก็คงไม่เอามาคัสแรชฟอร์ดกลับมาสู่ทีมอยู่แล้วล่ะถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนก็ตามครับ อัปเดตเรื่องของทางด้านดูซานวาราโฮวิชนะครับตอนนี้แหมศูนย์หน้า ฮอตจริงๆเลยครับของทางด้านยูเวนตุสในเวลานี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่ทางฝั่งของดูซานวาราโฮวิชมีการถูกนำเสนอให้กับแมนยูด้วยนะแต่ว่าแมนยูไม่เอาครับแล้วตอนนี้นี่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไปเซ็นสัญญากับทางด้านดูซานก็ได้นะครับ หนึ่งมกราคมครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ลงทุนกับนักเตะในตำแหน่งแนวรุกไปเยอะแล้วนะนะครับไม่ว่าจะเป็นเอมโบโมคุนย่าเบนจามินเซสโก นอกเหนือจากนั้นนี่ก็ยังมีทางด้านโจชัวเซิร์กซี่อยู่นะครับแล้วก็มีทางด้านชิโดอยู่ด้วยครับ แล้วแมนยูจะเอายังไงครับกับฝั่งของดูซานตามรายงานข่าวนี่มีการระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คือจากดีนโจนี่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังคงมีข่าวเชื่อมโยงอยู่นะครับแต่ว่าแมนยูยังไม่ได้มีการเริ่มต้นกระบวนการอะไรใดๆทั้งนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยกันเฉยๆนะครับแต่ว่าเรื่องที่ว่าจะยื่นหรือไม่ยื่นเนี่ยยังไม่ได้ได้ข้อสรุปอะไรกันครับ ทำไมถึงถึงเป็นเช่นนั้นนะครับทำไมแมนยูยังไม่รีบร้อนถึงแม้ว่าจะเซ็นฟรีก็ตามนะครับแต่ว่าฝั่งของอิตาลีเขามีการระบุนะครับว่าดูซานเนี่ย เซ็นฟรีแต่ว่าเขาต้องการที่อยากจะได้ค่าเซ็นสัญญาเนี่ยค่าจรดปากกาเนี่ยสิบล้านยูโรคือคุณไม่ต้องไปจ่ายให้กับยูเว่คุณจ่ายตรงนี้มาให้ผมสิบล้านยูโรนะครับแล้วเขาต้องการอยากจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละสิบล้านยูโรซึ่งมันก็เท่ากันกับประมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์เอ้ย ไม่แพงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับศูนย์หน้าระดับดูซานวราโฮวิชเนี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับน่าสนใจนะครับแต่ว่าแมนยูคือถึงณตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวครับแต่ดินโจนออกออกมาบอกนะครับว่า ทีมที่มีความเคลื่อนไหวค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนี่ก็คือเชลซี ท็อตแนมฮอสเปอร์เวสต์แฮมแล้วก็ทางด้านนิวคาสเซิลด้วยนะสี่ทีมเหล่านี้นี่เริ่มแล้วนะครับต้องการอยากจะได้ตัวดูซานครับ ความกดดันไปอยู่กับยูเว่แล้วครับแม่ จะเอายังไงล่ะทีนี้เนี่ยครับจะยอม ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะไหมนะครับผลงานตอนนี้ก็ดีด้วยนะสำหรับทางด้านดูซานครับแม่แต่ว่าถ้าจะต่อถ้าจะคุยกันดีป่านนี้มันน่าจะไปกันตั้งนานแล้วนะอ่ะไม่เป็นไรครับอย่างน้อยยูเว่ยังคงมีเวลานะครับจนกระทั่งถึงสิ้นปีนี้นะครับถ้าขึ้นมาที่หนึ่งมกราแหละเสร็จแน่ๆครับแมนยูแหม ก็ถามว่าน่าน่าน่าจะเอานะแต่ว่าคือตอนนี้แนวรุกของแมนยูมันก็เยอะเหลือเกินนะก็เท่ากับว่าโหห้าคนเนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีที่พอให้กับทางด้านดูซานหรอกเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังไม่รีบร้อนนะครับในดีลของทางด้านดูซานวราโฮวิชครับ และกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ